โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ bombaygamer เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มันเป็นวันว่างๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะไปเล่น ห้า วี ห้า ธรรมดานะ สบายๆนะครับทุกคน ไม่คิดอะไรมาก อ้าว คู่ผมเล่นไปแล้วนะครับ โอเค ไปแบบโซโล่กันเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจอทีมโหดหรือเปล่านะครับ เล่นธรรมดาเนี่ย อ้าว ไม่ได้กะจะหยิบแพนด้าปะโถ เล่นเมดดีไหมวะฐานเนี่ย อย่าบอกนะว่าผมจะได้เล่นโลม อืม อย่างนี้ก็ยิ้มแฉะเลยนะครับ แบบนี้ เล่นโลมกันดิ น่าสนใจนะครับ เล่นโลม ดูก่อนนะครับว่าจะเอาตัวอะไรไปโลม อ้าว ทีมเราขาด carry นะตอนนี้ โอเค เอา carry ดีกว่าครับ โอเค ตัวนี้เลย Capheny ไปดูในเกมกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ดูดิ มีแต่คนค่อนข้างน่าจะโหดเลยนะครับ แต่ละคนนี่ ไหวไหมวะเนี่ย ไหวไม่ไหวต้องลอง ต้องลอง ไปกันเลยครับ วิ่งตามพอดำ พ่อหนุ่มสี่ขาถือบั้งอะไรก็ไม่รู้ เป็นบ้องบ้องเลยนะนายนะ น่าสงสัยนะนายอ่ะ บั้งใหญ่ซะด้วยสิแม่ ได้เล่นกับตัวอะไรวะเนี่ย ได้เล่นกับโจ๊กเกอร์ นั่นไง มาปุ๊บก็เจอเลยครับโจ๊กเกอร์เรา น่ายิงแม่นซะด้วย มานะนุกผม สวย ได้ตรงเอา ถอย ถอยก่อนบอดัม ถอยก่อนพี่ โอ้ ใจเย็นพี่ เฮ้ยพี่โจ๊กใจเย็น พี่โจ๊ก โอ้ รีบไปไหนล่ะ เอายิงโดนเฉย แม่นนะเรา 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 เกลียดกระต่ายยิบหายเลย โอ้ เกือบตายเลยครับผม ยิงตายที่กระต่ายเนี่ย โอเค กระต่ายแห้งไหมครับ จัดการตัวปัญหาไปได้หนึ่งตัวแล้ว สุดยอดกันเลย เอาหรือเปล่า ยิงป้อมไปทีนึงผมขอกลับไปเติมเลือดแป๊บนะครับเลือดน้อยแบบนี้ไม่น่าไหว เวลาบวกกาดแพ้ได้ วาร์ปแป๊บ เอาหรือเปล่าหรือเปล่าตะกี้เอโร่โดดไปไหน ชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้นะครับเรียกแบบนี้ไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าเรียกผิดเรียกถูกนะครับเรียกไปก่อน เอาลืมดูป้อมล่างว่าโธ่เดินเพลินไง ไม่ได้เปลี่ยนอ่าอันนี้มาด้วยนะครับผมเอา flicker มานะ จริงๆต้องเอา รองเท้ามานะ เอามาผิดอัน โอเคป้อมเราเกือบ เกือบนะครับ เกือบแตกไง เอาหรือเปล่า ไอ้ล้อเลี้ยวมันนั่นมันมันไม่ได้อยู่ในพุ่มนะเพื่อน โอ้ลิ หลบเนียนๆไอ้ทุย หลบเนียนๆหน่อยสิ พูดผิดพูดถูกอยู่นี่นะผม ลิ้นพันกันอ๋อเอาหรือเปล่ากระต่าย ตัวปัญหานะครับกระต่าย วิ่งหนี ยิงไปหนึ่งดอก ยิงไปอีกที แวบวาร์ปไง ฟิกเกอร์ไง เดินวนเป็นวงกลมโอ้ย โอเคได้ไปหนึ่ง ผมก็แห้งไปกับปอดัมสองคนนะครับ ตายเลย อ้าวแรดเอาละเปล่าเอาละเปล่า โอ้ไม่กล้าเอาดีกว่า อ้าว ผมหรือมันไม่กล้าเอานะครับ แม่น้ำบอดัมกำลังแย่ มาช่วยแล้วเพื่อนผมมาช่วยแล้วยิงมันเพื่อน โอ้โหผมไม่กล้าเข้านะแบบนี้ถอยก่อน ตะกี้เลือดมันก็เหลือเยอะอยู่นะครับฝ่ายตรงข้ามเลย โอเคป้อมกลางไม่มีใครอยู่ โอ้นั่นไงมีอยู่แล้ว จะไปเรียนไหนดีวะเนี่ยไปเรียนล่างดีกว่าครับ ป่าใครเนี่ยขโมยป่านะเพื่อนนะ สวย เออไปขโมยป่าเขานิสัยไม่ดีเลย ไม่ขโมยดีกว่าครับเดี๋ยวป่าเราไม่เกิดนะลืม ขโมยไปขโมยมาเดี๋ยวป่าเราไม่เกิดเราแพ้อ๋อ ไอ้ ลืมเก็บปืนคืนไงตะกี้ ไปวิ่งเข้าใส่เฉยนะครับ ไปเติมเลือดแป๊บ ไม่มีใครบวกกัน โอเคด้านบนบวกกันยับเลยนะครับ โอเคทีมเราได้ไปหนึ่ง สวยอ๋อ อีตัวปัญหามาอีกแล้ว ทำไมไม่ค่อยเข้าเลยเพื่อนผมตายเนี่ยแบบเนี้ย ทำไมบอสด้าไม่เข้าอ่ะตะกี้อ่ะ โอ้ได้นะตะกี้ถ้าเข้าไปอ่ะ เห็นไหมมันเอาแต่ผมนะเห็นไหมบอสดำเห็นไหม เห็นไหมครับเพ่มันเอาแต่ผมเพ่ดูสิ ผมเป็นตัวที่บอบบางนะเพ่ โอเคตรงกลางกำลังซัดกันอยู่ สาดกระสุนไปเอา ยิงผมทำไมอ่ะมาต่อยผมโมโห กระสุนผมหายเลย อ๋อ มังกรเล็กใครขโมย เอาโอเมนในป่าเอาหรือเปล่าพี่ เอาป้อมเหรียญเลียดน้อยเอง โอเคสวย โอเคนะครับผมไม่รอดนะ แห้งไปเลยโดนลุมสามคน ไม่นึกว่ามันจะมาสามนะครับ อ้าว เยอะๆแบบนี้สาดกระสุนเข้าไปเลยครับ นี่ไงยิงไปยิงไป ยิงไปอีกทีนึงยิงไป เอาไอ้ดวงดวง โอ้ยผมจะถอยได้ไหมวะเนี่ย โอเคถอยได้อยู่นะครับ โอเคตายคู่ไป เอาเลนกลางผมไม่ จะรังแกเลนกลางผมได้โร ขโมยป้อมเก่ง เอามาเยอะมาเยอะมาสองเลยสามกับกระต่ายนะครับ เอาบอสทำเราจุดอยู่อย่างนั้นยังไงครับบอสทำกำลังหลบอยู่ที่พุ่มครับยังไงเอาโอเค เข้ากับไปครับ โอเคตายแล้วครับสวยโดนลอย พูดไม่ผิดจริงๆเลยนะครับ ทีมเขาค่อนข้างที่จะโหดทุกคนเลยนะ ทีมเราไม่ค่อยรวมนะครับถ้าทีมเรารวมก็ได้อยู่น่าจะได้นะครับทีมเรารวม เอา ทำสกัดปืนผมหายเลยกระสุนปืนหายยังไง โอ้จะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วสวย ยิงป้อมไปครับฟรีๆป้อมฟรีใครก็ชอบ ด้วงโอเคเสีย flicker ไปด้วยแล้วก็เสีย skill สองอีก กลัวไม่ได้ไง อ๋อป้อมฟรีป้อมยังได้ไหมเนี่ย ฆ่ามันเลยครับฆ่ามันเลย สวย ไอ้คลิปไม่มีหรือเปล่าคลิปมีอยู่ครับ กระต่ายตีผม เพลินเลยนะกระต่ายตะกี้ อ้าว buff แดงไม่มีแล้วก็กด warp กลับสิครับรออะไรอ่ะเลือดนิดเดียว โอเคเราเติมเลือดเรียบร้อย อ้าวใครโดนลุมวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะโอ้ตัว ไอ้ขวน ไอ้ขวนยักษ์สับหัวเข้าไป รวมกันหรือเปล่าเพื่อนจะรวมกันไหมเนี่ย ของผมมาแล้วนะ ถ้ารวมที่ได้เลยนะเพื่อนนะ โอเค เปิดฮิวเปิดดูดเลือดไป เลือดเต็มนะครับแป๊บเดียว บอดัมนำหน้าเลยเพ่นำหน้าเลย โอเค ตายครับผมตายโอเคขอโทษนะเพื่อนโดน พิชานะครับล็อกไว้ไม่มี skill หนี ตายฟรีๆไปเลยครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรา ตายไปตะกี้เราก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเราก็จะไป บวกกันเลย ด้านบนบวกกันนี่หว่า ตัวอะไรวะน่ะ เดิมอ่ะตัวตัวเดิมนี่หว่า อ้าวหนีหมดเลยพะโธ่ ทำไมไม่ปะทะกันสองสองเองเพื่อนกลัวทำไม โอ้มันล็อกผมได้เดี๋ยวผมตายเลยนะเนี่ย ขอบับนะเพื่อนนะสวย เฮ้ยด้วงจะเอาผมนะตะกี้ผมต้อง flicker นะครับ โอ้ไม่เข้าดีกว่าครับเพื่อนตายหมดแล้ว ต้องรวมนะครับไม่รวมไม่ได้นะ ตามแป๊บ เอาเอาเฮ้ โอเคนะครับเราก็ได้มังกร หนึ่งตัว ตัวสองตัวแล้วครับไม่ใช่หนึ่งตัว โอเคยิงช้าเกินไปนะครับเมื่อกี้เปิดดูดเลือดทันอยู่แต่ ยิงยิงไม่ทัน ตายเลยครับ โอเคนะครับเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องบวกต่อเนื่องจากเพื่อนกำลังบวกกันอยู่ โอ้ด้วงเอาผมอีกแล้วผมตายแล้วครับเกิดมาปุ๊บตายปั๊บ โอเคนะครับ โอ้ยโดนลุมอีกแล้วทำไมพวกนายไปให้เขาลุมจัง ตั้งเยอะกล้าเขาได้ไงนะเพื่อน เดือดร้อนนะเพื่อน โอเคผมตายอีกแล้วครับเกิดมาปุ๊บตายปั๊บก็โธ่ไอ้ด้วงเดียวผมดีจริงๆ โอเคนะครับจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามก็บุกมาถึงหน้าป้อมเราเรียบร้อยเนื่องจากเรากำลังจะแพ้นะครับ ได้กลิ่นความแพ้มาแต่ไกลเลยนะ ความแพ้กำลังจะมาเยือนพวกเรา ผมบอกเพื่อนรวมนะครับแต่เพื่อนยังไม่รวมเลย หรือหรือว่าผมไม่รวมเองวะ ไม่น่าใช่นะ เดินตามคดีวะเนี่ย จะซัดกันอีกแล้วเหรอ โอเคนะเพื่อนเริ่มรวมแล้ว ไอ้ดวงเดียวผมดีจริงนะครับไอ้ดวงเนี่ย ใคร เอ เอฟ เค วะโอเคบอบอดัม เอ เอฟ เค นะครับบอดัมออก ตอนนี้บอดัมเราก็อัตโนมัติไปที่เรียบร้อย โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินอ้อมป่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับบอดัมเราอัตโนมัติวิ่งไปตายนะครับตะกี้ ไม่มีใครดูแลบอดัมเลย กระต่ายตีแรงชีพนะครับ เอาอีกแล้วเข้าไปอีกแล้วนะครับ จะไหวไหมเนี่ยเพื่อนไม่ไหวก็แพ้นะเพื่อนนะ น่าจะแพ้นะครับไม่น่าไหว โอเค เอาโอเมนให้มันตายก่อนครับสวย โอเคสวยนัดเดียวจอดนะครับด้วงเลือดน้อยๆแบบนี้ ดันได้ไหมวะเนี่ยเดี๋ยวตัวอะไรวะ โอเคผมสู้จ็อกเกอร์ไม่ได้นะบอกตรงๆต้องรีบดันนะครับ ถ้าไอ้โจ๊กมาเนี่ยผมแห้งเลยนะ ทันไหมวะเนี่ย ขโมยป้อมมันไปเลยครับทุกคน ป้อมนิดเดียวนิดเดียวครับทุกคนนิดเดียว โอเคสวย แม่ Capheny กู้กู้โลกจริงๆนะครับตรงนี้ กู้ชัยชนะไหมเพื่อนไม่ใช่ชัยชนะดิชัยชนะนะครับ โอ้พูดผิด โอเคนะครับก็ชนะไปนะ นึกว่าจะแพ้แล้วนะครับ โอเครอเรียว เอ็ม วี พี ดีเพื่อน กดไลค์ไปเลยเพื่อน เอา เอาหมอนี่ หมอนี่ เอ เอฟ เค นี่ไง ให้รางวัลไปที อ่ะเป็นไงครับสีมือเล่น Capheny ผมก็ฆ่าได้สิบเอ็ดนะตายแปดช่วยห้า อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ